ละครชีวิตรักตอนรักต้องอ้วนตอนที่5จากความเดิมตอนที่แล้วเตวิทโกรธพิกุลจนเผลอสาดน้ำใส่หน้าทำให้พิพัฒน์โกรธมากสองพ่อลูกทะเลาะกันรุนแรงจนเตวิทหนีออกจากบ้าน ไปเรียนต่ออเมริกาไม่ติดต่อกลับมาอีกเลย ส่วนใบหม่อนเรียนจบแล้วและสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ หญิงสาวสอบเข้าคณะนิเทศศาสตร์ได้พร้อมกับแมวเพื่อนของเตวิท เนื่องจากทั้งสาวิกาและเตวิทไม่อยู่ทั้งคู่ แมวจึงหันมาสนิทสนมกับใบหม่อนแทน เมื่อทั้งคู่เรียนจบก็ร่วมหุ้นกันลงทุนเปิดร้านเสื้อตัดเย็บออกแบบเอง แมวชุดที่คุณชินบีสั่งไว้อะเสร็จหรือยังจ๊ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวไปให้โอ้ใบหม่อนชุดที่คุณบีอะสั่งแล้วก็ชุดที่คุณมะนาวอะสั่งไว้อะเธอทำเสร็จหรือยังพวกเนี้ยเขายิ่งเรื่องมากแล้วก็ตรงต่อเวลาด้วยนะถ้าเกิดไม่เสร็จแล้วก็โหยโดนบ่นจนหูชาแล้วเอาไปลงโซเชียลเสียชื่อร้านเราหมดเลยนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วไม่ต้องเป็นห่วงจ้ะรับรองว่าสองคนนั้นจะต้องชอบแน่ๆเลย ทั้งคู่เปิดร้านไม่นานก็มีลูกค้ามากมายด้วยฝีมือการออกแบบของใบหม่อนและการตัดเย็บของแมว แต่เจ้าของร้านกลับอ้วนเอาอ้วนเอา จนแมวต้องถาม นี่ยายใบหม่อน เธอไม่คิดจะลดความอ้วนบ้างเหรอ คิดสิแต่ทำยังไงมันก็ไม่ผอมสักทีอ่ะจะลดทีไรฉันหิวข้าวทุกทีเลย โอ๊ยมันก็ไม่ต้องไปอดขนาดนั้นป่ะแค่ลดลงนิดหน่อยแล้วก็ออกกำลังกายเป็นเจ้าของร้านเสื้อก็ควรจะใส่เสื้อที่ตัวเองออกแบบได้นะยะ โอ๊ย แบบนี้ขอตายดีกว่าแมวฉันทำไม่ได้หรอก ทำไมไม่อยากสวยเหรอ เผื่อเตวิทกลับมาเขาจะได้ตกตะลึงเลยไง โอ๊ยเขาไม่กลับมาหรอก อีกอย่างถึงฉันผอมฉันก็ทำให้เขาสนใจไม่ได้หรอก ถึงไม่ได้สวยเพื่อเตวิทก็สวยเพื่อตัวเองได้นี่นาจะได้เดินแบบเสื้อตัวเองได้ไม่ต้องจ้างคนอื่นเอางั้นเหรอ งั้นสิ โอเค ลองก็ลองเพื่อเธอเลยนะเนี่ย หลังจากได้รับปากแมวเอาไว้ ใบหม่อนก็ตั้งอกตั้งใจออกกำลังกาย โดยมีแมวช่วยบังคับ แต่ใบหม่อนก็ยังมีอิดออด โอ้ยเหนื่อยนะแมว ขอพักได้ไหมอ่ะ ไม่ไหวแล้ว เธอให้ฉันวิ่งตั้งแต่เช้าจนมืดแล้วนะ ฉันเหนื่อย ฉันอยากพัก ฉันหิวข้าว แหม ฉันทำแบบนี้ก็เพื่อเธอปะยะ หูย เดี๋ยวเหอะ พอหุ่นดี มีหนุ่มๆมาตามจีบ ต้องกลับมาขอบคุณฉันนะยะ จ้า ใบหม่อนถูกแมวบังคับให้ตื่นมาออกกำลังกายทุกวันทุกวันเป็นเวลากว่า6 เดือน จึงเริ่มผอมลงผอมลง และใช้เวลาอีกครึ่งปี รวม1 ปี จนตอนนี้น้ำหนักจาก 113 กิโลกรัม เหลือแค่ 50 กิโลกรัมเท่านั้น เมื่อความผอมมาเยือน ความสวยก็ตามมา ตอนนี้หนุ่มๆมาจีบเจ้าของร้านจนหัวกระไดร้านไม่แห้งแต่ใบหม่อนก็ไม่ยอมให้ความสนใจใครเลย แหม ต้องขอบคุณยายแมวนะเนี่ย ถ้าไม่ได้ยายแมวบังคับ เราก็คงจะไม่มีบุญวาสนา ได้กลับมาหุ่นดีเหมือนคนอื่นเขาแบบนี้หรอก ดูสิ เอวก็มี หน้าอกก็มี สะโพกก็มี เฮ้ย เหมือนฝันไปเลย ฉันจะยกให้ยายแมวเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกเลย <laughs> ดีจังเลย แล้วรู้สึกว่าสุขภาพดีด้วย แหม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 คุณใบหม่อน ตั้งแต่ผอมเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้าห้องน้ำนานนานนะ ลูกค้ารอจนเหงือกแห้งเลย มัวแต่ไปดูโฉมตัวเองอยู่นั่นแหละ แหม เธอก็พูดเวอร์ไป ฉันก็แค่ลองชุดที่เพิ่งออกแบบมา ก็เผื่อว่านางแบบใส่จะได้รู้ว่ามีอะไรแก้ไขหรือเปล่าเธอว่าเป็นยังไง ดูดีมะ ดูดีมากจ้า แล้วก็เซ็กซี่มากด้วย แหม ฉันไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนลุคจากสาวหวานกลายเป็นสาวเซ็กซี่ได้ขนาดนี้นะ อุ๊ย ฉันไม่อยากจะเป็นกอขอคอละ คุณระนาดมา เฮ้ย เบื่อจะตาย แหม มีหนุ่มมาจีบทำเป็นเบื่อนะจ๊ะ ไปละไปละ ฉันไม่อยากเป็นก้างใครอ่ะ สวัสดีครับ คุณมอน สวัสดีค่ะ คุณระนาด วันนี้ผมมาชวนคุณหม่อนไปกินข้าวกลางวันนะครับ หม่อนไม่ว่างเลยค่ะ งานเยอะมาก ลูกค้าต้องการงานด่วนทั้งนั้นเลยค่ะ ต้องช่วยคนอื่นเตรียมงานแฟชั่นโชว์ที่จะมาถึง ถ้าไปต้องไปกันหมดทั้งร้านเลยค่ะ ได้สิครับ ไม่กี่คนเอง ลูกน้องของคุณ 2-3 คนรวมคุณแมวด้วย โอ้ย ผมเลี้ยงได้สบายเลยครับ กระเป๋าหนักกระเป๋าตุง โห คุณระนาดใจดีจังเลยนะคะ งั้นก็ดีเลยค่ะ พนักงานของหม่อนมีไม่เยอะหรอกค่ะ มีแค่3คน หม่อนแล้วก็แมวรวมเป็น5แต่ว่าพี่ร้านข้างๆเขาก็มาช่วยแล้วเขาก็พาลูกน้องมาด้วยลูกน้องเขามี5คนนะคะ แต่ไม่ใช่แค่ข้างๆข้างเดียวนะคะ ข้างซ้าย ข้างขวา ข้างหน้า ข้างหลัง รวมๆแล้วสัก50คนนะคะ โอ้โห50คนเลยเหรอครับ อุ้ย คุณหมอนครับ พอดีว่าผมเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระ งั้นวันหลังเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ วันนี้ผมขอตัวกลับก่อน ว่าแล้วระนาดก็รีบร้อนออกไป ใบหม่อนหัวเราะจนน้ำตาเล็ด แมวจึงเดินมาต่อว่า ยายหม่อนไปแกล้งเขาทำไม น่าสงสารออก เขาจีบแกมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ ก็ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบ ทำยังไงก็ไม่ชอบสักที แบบนี้สิถึงยังโสด จะเก็บตัวและหัวใจเอาไว้ให้เตวิทคนเดียวหรือไงจ๊ะ บ่า บอกแล้วว่าลืมไปแล้ว ลืมแน่หรอ แน่ ใบหม่อนบอกแล้วเดินหนีเข้าร้าน เพราะกลัวว่าตัวเองจะเผลอปล่อยน้ำตาออกมาให้เพื่อนเห็น เพราะจริงๆแล้ว เธอไม่เคยลืมเตวิทได้เลย ทางด้านเตวิทก็เรียนจบแล้ว แม้คะแนนจะไม่ดีนัก แต่ก็จบจนได้ สาวิกาชวนกลับเมืองไทย แต่เขาไม่ยอมกลับ แต่เราอยู่อเมริกามาเป็น10 ปีแล้วนะ เนี่ย สาอยากกินส้มตำ กินแถวนี้แล้วมันไม่อร่อย มันไม่แซ่บเลยอ่ะ อยากกลับก็กลับสิ เราไม่เคยห้ามสาเลยนะ โอ๊ย ก็เตไม่กลับ สาจะกลับคนเดียวได้ยังไงอ่ะ ก็สาอยากให้เตกลับไปด้วย บอกแล้วไง ว่าเราจะไม่กลับไปที่นั่นอีก ก็ได้ก็ได้ เตไม่กลับ สาก็ไม่กลับ เตอยู่ที่ไหน สาก็จะอยู่ที่นั่น ก็สารักเตดิ นะ สารักเต สารักเต เตรักสาไหม ไปกินข้าวดีกว่า หิวแล้ว โหยเตอะไม่เคยบอกรักสาเลยนะ น้อยใจแล้วเนี่ย สาวิกาหน้างอ เพราะบอกรักเตวิททีไร ไม่เคยได้รับรักตอบเลย แต่เธอก็อดทน หวังว่าสักวันเตวิทจะรักตอบ ทางด้านพิพัฒน์พ่อของเตวิท หลังจากที่เตวิทไปเรียนต่อต่างประเทศ เขาก็คิดถึงลูกมาก แต่ด้วยความปากแข็งทำให้ไม่ติดต่อถึงลูกชายเลย ตัวเขาเองตรอมใจและเป็นโรคหัวใจ ทำงานหนักไม่ได้ พิกุลจึงพาออกมาเดินเล่นคลายเครียด โอ้โห ได้ปลาตัวใหญ่เลยค่ะคุณ เนี่ยเราก็ตกปลากันมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ ได้ปลาเยอะแล้ว เรากลับกันดีกว่านะคะ ก็ได้ก็ได้ ผมเองก็เมื่อยมือแล้วเหมือนกัน ไปนอนเถอะ หลังจากที่พี่พัดหลับไปแล้ว พี่กุลก็นั่งคิดตริตรอง สองพ่อลูกรักกันมาก แต่ด้วยทิฐิ ทำให้ไม่มีใครง้อใคร เธอจึงตัดสินใจโทรศัพท์ถึงเตวิทและบอกความจริงกับเขาว่าพ่อของเขาเป็นโรคหัวใจ คุณเตคะ น้าอยากให้คุณ กลับเมืองไทยกลับมาหาคุณพ่อนะคะ ผมไม่กลับ ทำไมผมต้องกลับ ในเมื่อพ่อไม่เคยคิดว่าผมเป็นลูกอยู่แล้ว แต่พ่อคุณเป็นโรคหัวใจนะคะ พ่อคุณคิดถึงคุณมาก ท่านตรอมใจ คุณจะไม่กลับมาดูใจเขาสักหน่อยหรือคะ โรคหัวใจจะจากเราไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คุณพูดจริงเหรอ โธ่ฉันจะหลอกคุณทำไมล่ะคะคุณเต กลับมาเถอะนะคะ ไม่ ผมไม่กลับ แค่นี้นะ คุณรบกวนผม ทีหลังไม่ต้องโทรมาอีก พี่กุลถอนหายใจ รู้สึกเสียใจ ที่เป็นต้นเหตุให้สองพ่อลูกไม่คุยกันเลยตลอดระยะเวลา10 ปี จบไปแล้วนะคะสำหรับรักต้องอ้วนตอนที่ 5 ค่ะ มาดูกันนะคะว่าเตวิทจะยอมกลับเมืองไทยหรือเปล่า และเมื่อมาเจอใบหม่อนสวยแล้วแบบนี้จะตกหลุมรักใบหม่อนหรือเปล่าค่ะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ